แฟนๆก็งงนะคะว่าโสดได้ยังไงออกมาย้ำสถานะโสดอีกครั้งนะคะ สาวนิวนิวเอวเด้งค่ะ
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะคะยอมรับว่าได้เลิกลากับเติ้ล ธนพล ก่อนที่ฝ่ายชายเนี่ยจะเข้าพิธีอุปสมบทนะคะศึกษาพระธรรม
อืม
หลังจากที่ผ่านมรสุมชีวิตลูกใหญ่ แต่ว่าอยู่ดีๆค่ะก็เกิดเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นนะคะเมื่อสาวนิวนิวได้ประกาศสถานะโสดระหว่างขึ้นร้องเพลงนะคะโดยพูดว่านิวนิวเนี่ยเชื่อว่าต้องมีคนโสดเหมือนนิวนิวทำไมอ่ะคนเราเนี่ยสวยทำไมต้องโสดด้วย
อืม
หรือว่าคนโสดต้องอยู่เป็นโสดอมตะตลอดไป น้อยใจตัวเองมากทำไมฉันไม่ได้หน้าตาขี้เหร่ทำไมฉันไม่มีแฟน ฉันอยากมีแฟนนอนกอดอ่ะคุณ โสดสวยรวยโอเค จัดไปค่ะ แล้วก็เป็นการตอกย้ำความโสดเข้าไปอีกนะคะ เมื่อสาวนิวนิวนั้นได้มีการแชร์ภาพข่าวของตนเอง พร้อมแคปชั่นว่าไม่น้อยใจฮาบทำงานสนุกมีความสุขที่สุดและ อยู่กับงานเงินครอบครัวต่อด้วย โสดก็โปรโมทไปเลยสิคะ ตอนนี้นะคะก็จะ welcome ใครเข้ามาในชีวิต ขอให้รักหนูไม่ใจร้ายกับหนูด้วย ไม่ต้องมาดูแลหนูครอบครัวหนู เพราะว่าหนูเนี่ยดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวดีมาก ต้องการคนที่เข้ามา support หัวใจก็พอ หลังจากนั้นนะคะ ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวกันมากมายค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้พระเติ้ลเนี่ยบวชอยู่ อย่าเพิ่งบอกว่าโสดเลยจ้า อย่าให้พระเนี่ยคิดมากนะคะ ซึ่งนิวนิวก็เข้ามาตอบว่าเราเลิกติดต่อกันมาก่อนบวชนานแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ